เอาละครับโรยตัวเข้าจุดก่อนช้าๆถ้ามองไกลๆหัวไหวๆตอนนี้ เข้าทุนรอแล้วเตรียมความพร้อมเรียบร้อยน่าจะเป็นเจ้าปู่พิพิธนาคาเรือดีจากทางเจ้าภาพฮะ เอาละครับคู่ต่อกร เทพนครไกล โรยตัวลงมาครับ เสียงปีกกำลังไหวครับท่านผู้ชม โอ้โห เรียกว่าถ้าเป็นภาษามวยก็เรียกหาพ่อแก้วแม่แก้วแล้วครับ
ชาวร้อยเอ็ดกับสุรินทร์นะครับ ไปสุรินทร์ไม่ต้องกินสุราแล้วครับตอนนี้ หันมากินอย่างอื่นแทนครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย พี่น้องจากนครไกร พยักร้ายจากบ้านไกลเสนียด วันนี้มาประกบคู่ต่อกรกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ก็ถือว่า หมูไม่กลัวน้ำร้อนครับอาจารย์ครับเที่ยวนี้
โอ้ เอาเลยครับท่านผู้ชม มาดูซิว่า ใครจะเป็นเสือสนามจริง หรือจะเป็นสิงห์สนามซ้อม
ใช่
เอาแล้วสักครู่รู้กันครับโรยตัวลงมาช้าๆท่านผู้ชมไม่ต้องกระพริบตาแล้วผู้ชม
วาย
มองไปที่จุดปล่อย
ว่าเหตุกระพริบสิเห็นบ่อาจารย์
อ้าว ถ้ามันนานเกินไปต้องกระพริบบ้างละครับ
ว้ายมันเจ็บเปลือกตาไม่แห้งกันเลย
ถ้าไม่งั้นเปลือกตาก็จะแห้ง เอาแล้วนิ่งแล้วท่านผู้ชม นิ่งแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ ที่เข้าชมเข้าเชียร์ครับวันนี้ ดีใจกับพี่น้องทางโพนทรายครับเป็นปีแรกแต่เป็นเรือถ้วยพระราชทานครับ
ออก ออกออกมาแล้ว
เอาละไว้พี่น้องชาวเรือครับสิ้นสุดแห่งการรอคอยครับเร็วทันใจไหวทันตาสาธารณะแต่กสารสาเถนเลยทีเดียวผมเคี่ยวกันไปอย่างเมามันรักฉันนะครับเที่ยวนี้ที่คือที่ขีดคู่มาดูแล้วดูสง่าราศีคู่กันแหลกหลันมาด้วยไทยใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูสวยเจ้าปู่เจ้าปู่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานปีนี้อยากจะได้ถ้วยไว้ที่บ้านเป็นถ้วยปริสถานของสมเด็จพระเกิดนิธิราชเจ้าผมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปี68บอกว่าเที่ยวนี้ใครจะแตะเป็นเจ้ากังหวงไข่แล้วครับแต่ตอนนี้เทพนครไกรก็บอกว่าไม่ยอมเจ้าภาพคาตุกาผู้มายืนพี่น้องจากบ้านไกลเสนียดอาทาตมสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เริ่มใส่กันมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยดูดีๆก็ออกตัวไม้จากคู่ขี้สูสีเอาละเว้ยหัวถึงหัวสายเป็นสายพายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ดูดีๆก็ต้องจบเข้าเกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองหลอกเกียร์สามตำรวจเกียร์สี่ฝนพี่กินกันมาใส่เกียร์ห้าโค้งขาแทบระเบิดเกิดเป็นไฟใครจะไหวใครจะหนีจดจ้องให้ดีๆครับท่านผู้ชม
โอ้โหเอาแต่ระเบิดเลยเชียวเหรอเอาแต่ระเบิดเลยเชียวเหรอไม่ธรรมดาแล้วจะระเบิดเธอเจอไปถึงไหนไม่ธรรมดาแล้วพี่น้องว่าจะได้ผีบึกตะตักขาแม่เจอเทพนครไทยโอเปลี่ยนไล่กันขึ้นมาขยับขยี้เริ่มจะคุบจะทันหรือ ไม่เอาแล้วเริ่มเบียดบี้เริ่มเบียดบี้เริ่มเสียดเริ่มสีเริ่มขยับบี้เริ่มบี้กันมาแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับมาดูในขณะนี้ครับจากผมวิพุตินาคาหรือว่าไปต่อชะลอความเร็วลงนิดนึงเคยวิ่งประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลดลงมาประมาณ70เพื่อเป็นการสมดุลในการเข้าเส้นชัยให้กอดคอกับเทพนครไกรเข้าเส้นชัยแบบสง่าผ่าเผยเอาเลยพูดง่ายๆว่าพี่ไม่ต้องรังแกน้องเอาแล้วเอาแล้ว50เมตรสุดท้ายเริ่มจะนับถอยหลังแล้วตอนนี้เริ่มจะนับถอยหลังว่าจะเอายังไงเอาเทพนครไกรมากันเสด็จสับขึ้นมาสับขึ้นมาสับขึ้นมากันเสด็จสับขึ้นมาตอนนี้ยังไงเจ้าปูเจ้าปูเจ้าปูแม่เรือทั้งสองลำปลดเกียร์ว่างทางพายหงายมือปล่อยเรือไหล ลึกสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันกับเรือเที่ยวที่ 5ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงกับเทพนครไกร พบกับเรือดีที่เป็นธรรมดาซึ่งมีนามว่าเจ้าปู่พุทธนาคา ผลการแข่งขันครับเป็นเรือดีล่องน้ำสีน้ำเงินได้แก่เรือเจ้าปู่พิพุทธนาคาเป็นฝ่ายชนะกับเที่ยวนี้เพราะฉะนั้นเรือเจ้าปู่
เอาเลยครับ
โงศีรษะมาที่กองในการเดี๋ยวนี้ด้วย อยากเห็นความรอ
โอ้
ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร ผู้ใหญ่พิธาเทศจันทร์ถ่ายรูปไปด้วย
โอ้